เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย ต่อไปอาตมาจะได้เล่า เรื่องนิทานชาดก ในวิโรจนชาดกพุทธกนิกายชาดก เอกนิบาตกกันทกวรรค ซึ่งอยู่ในพระธรรมบท ภาคที่หนึ่งเรื่องพระเทวทัต โดยที่พระพุทธเจ้าทรงปรารภพระเทวทัต ที่ทำกริยาเลียนแบบพระองค์แล้วถึงความพินาศ ที่แสดงใน ชาดกจึงตรัสเล่าชาดกเพิ่ม ว่าเมื่อครั้งพระเทวทัตเสื่อมจากฌานแล้ว ยังเสื่อมจากลาภสักการะที่เคยได้รับจากราชสกุลและประชาชนที่หลงเชื่อ จึงคิดหาอุบายที่จะปกครองพระสงฆ์เสียเอง โดยทูลขอข้ออ้างปฏิบัติอย่างเคร่งครัดต่อพระพุทธเจ้า5ประการ เพื่อต้องการหลอกผู้คนหาลาภให้ตัวเอง เมื่อพระองค์ ไม่ทรงอนุญาตจึงพาพระ500รูปซึ่งเป็นสติวิหาริกของพระอัครสาวก ซึ่งบวชได้ไม่นานยังไม่ฉลาดในพระธรรมวินัย ไปยังตำบลขยาศีสะแยกหมู่ทำสังฆกรรมต่างหาก พระบรมศาสดาทรงทราบตรัสให้พระสารีบุตรกับโมคคัลลานะ ไปตามภิกษุเหล่านั้นกลับมา เมื่อพระเทวทัตเข้าใจผิดคิดว่าพระองค์มาเป็นพวกของตน จึงทำท่าทางเป็นพระพุทธองค์ให้พระสารีบุตร เทศนาสอนแทน ส่วนตนขอเข้าไปพักผ่อน พระสารีบุตรก็เลยเทศโปรดภิกษุเหล่านั้นทั้งคืน จนได้บรรลุธรรมทั้งหมดแล้วพากลับมายังเวฬุวันทั้งหมด จนพระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า พระเทวทัตนั้นต้องการที่จะ ชิงดีชิงเด่นแต่เราในชาตินี้หาไม่ได้ แม้ในชาติปางก่อนก็ทำเป็นผู้อวดเก่งจนทำให้ตนพินาศมาแล้ว พระองค์จึงนำอดีตนิทานที่เคยเป็นนกกาน้ำมาเล่าให้พระเณรฟังดังนี้ เรื่องก็มีอยู่ว่าที่แคว้นกาสี ได้เกิดข้าวยากหมากแพงน้ำแห้ง ประชาชนได้รับความลำบากมาก แม้แต่สัตว์ทั้งหลายมีพวกนกพวกกาก็พากันอพยพ ไปอยู่ในสถานที่ที่อื่นเนื่องจากว่าฝนไม่ตก ประชาชนจึงไม่มีข้าวปลาอาหาร อยู่ด้วยกันด้วยความยากลำบาก มีนกกาน้ำฝูงหนึ่ง เห็นว่าประชาชนไม่ค่อยมีข้าวมีอาหารให้ จึงอพยพไปอยู่ณที่ป่าหิมพานต์ ไปอาศัยอยู่ที่ที่มีหนองน้ำ แล้วก็มีนกกาน้ำจำนวนหนึ่งซึ่งอยู่แถวนั้น นกกาน้ำพระโพธิสัตว์นั้นได้อาศัยหากินอยู่ตรงนั้น เมื่อเห็นว่าตรงนี้มีนกอยู่แล้วก็มีปลามากมาย ก็จึงได้ขออาศัยอยู่ใกล้ๆนกกาน้ำนั้น วันหนึ่งก็ไปบอกกับนกกาน้ำว่าผมอพยพมาจากถิ่นอื่น ท่านหาปลาอยู่แถวนี้ก็ขอปลากินบ้าง นกพระโพธิสัตว์ก็ดำน้ำเอาปลามาให้อยู่บ่อยๆ จนกระทั่ง นก กาที่อพยพมานั้นก็บอกว่าผมขอหากินเองได้ไหม นกกาน้ำพระโพธิสัตว์บอกว่าอย่าเลย คุณเป็นกาที่อยู่บนบกแต่ฉันน่ะเป็นกาน้ำ คุณไม่ชำนาญในเรื่องของการมุดน้ำจับปลาหรอก เดี๋ยวฉันจะหามาให้คุณกินทุกวันได้ นกก็บอกว่าโอ้อย่างนี้มันดูถูกกันนี่นา ฉันก็สามารถที่จะดำได้ ก็ถือดีอย่างนั้นจึงได้กระโดดน้ำมุดลงไป เมื่อมุดลงไปแล้วจับปลา แล้วก็ติดกับกอสาหร่ายชะงอยปากโผล่มาหน่อยเดียว ถึงแก่ความตาย พวกนก เพื่อนๆ ก็มาถามว่าเห็นกาไหม ก็บอกว่าตอนนี้เขามุดลงไปในน้ำจมน้ำตายไปแล้ว ก็พากันเสียใจร้องไห้กลับไป เหตุนั้นเราไม่ควรที่จะแข่งดีชิงดีชิงเด่นกับใคร เพราะความสามารถเราทำมาไม่เหมือนกัน เราจะไปเอาอย่างต่อผู้ที่ มีความรู้ความสามารถมากไม่ได้เป็นเหตุให้เราเนี่ย เสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีแล้วก็เป็นอันตรายได้ ฉะนั้นต้องรู้จักประมาณตนเอง ดูความสามารถของตนเอง อย่าไปแข่งดีแข่งเด่นหรือชิงดีชิงเด่นกับใครจะเป็นเหตุให้เราเดือดร้อนเจริญพร